สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ถังน้ำห้าลิตร กับขวดน้ำจะทำเป็นที่วางของ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็เอาปากกาเมจิ มาวาดไปที่ถังเราแบบนี้ พอเราขีดได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตัดออกเลย ตอนตัดระวังความคมคัตเตอร์ด้วยนะครับ พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตัดขวดน้ำกันเลยนะครับ เหมือนกันให้ได้แบบนี้ ผมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ถังน้ำห้าลิตร กับขวดน้ำพลาสติก พอเราตัดได้แบบนี้ทั้งสองอย่างแล้ว เราก็เอามาใส่เข้าไปแบบนี้ พอเราใส่เข้าไปได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาปืนกาวเรา มายิงใส่ พอเราปืนกาวเรายิงใส่เข้าไปได้แบบนี้เราก็เอาติดกันเลยเราก็ทิ้งไว้ให้กาวเราแห้ง ตอนนี้กาวก็แห้งแล้ว พอกาวแห้งแล้ว เราก็เอาฝา มายิงกาวร้อนใส่เลย พอเรายิงใส่ได้แบบนี้ เราก็เอาติดเข้าไปเลย ตอนนี้กาวผมก็แห้งแล้ว เราก็มาเจาะรูเลย พอเราเจาะรูได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็นำไปใช้งานได้เลย อันเล็กผมทำเป็นที่ใส่สบู่ เอาไปไว้ใช้งานที่ห้องน้ำได้เลยครับ อันใหญ่ผมใช้ทำเป็นที่วางผลไม้ ที่โต๊ะกับข้าวครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ